แม่
ได้บ่ ฮะ
วางเลยพวกแตะวุ่นวุ่น
ได้บ่เร็วๆๆ
โอ้ย
ได้มาลักมาลักมาลักมา
ได้ว่าอะไร
ปาดตุดๆแตกสดๆ ลักมาบัดนี้
เดี๋ยวค่อยมาว่านมา
ถ่ายวิดีโอ ปาดตุดๆแม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า
โอ้ยเห็นว่าก็ได้หลาย
แม่เจ้าแม่เจ้า โอ้ หนักที่ว่าปะกุ้ง
เอ้ยมาดึงแอว
ดึงได้บ่ล่ะ
มาดึงแอวกูไว้เด้อ
ตกน้ำซะเนาะ
เพราะว่ามันมืนรูดเด้อ
เอาเฮ็ดหยังกัน
บอกมันอีหลุดมันอีหลุดมันตัวใหญ่
หูอยู่หูอยู่ ดึงมาบ่ลุกเลย
ดึงเลยต้องไปต้อมตัวป่า ปวดเดี๋ยวมันไล่หนีผมเด้อ
โอ้ยตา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 ย ลง โอ้ยคนมวนคักมวนเนี่ย มันบ่ใหญ่
ตัวใหญ่ๆสิเฮ็ดปลา
แม่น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 มาค่ะวิดีโอวิดีโอวิดีโอ ออนไลน์ออนไลน์มากู พึ่งมาวันนี้พึ่ง
อ่ะ
ป้าดตุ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 ด เอาเห็นบ่พี่แนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณมันคักสาวใจภูมิ คักบ่บาดที่นี่มึง